สวัสดีค่ะ พบกับน้องกีตาร์อีกเช่นเคยนะคะ ในเพจไทลื้อนะคะ วันนี้น้องกีตาร์จะพามาชมผ้าทอผืนสวยนะคะ ซึ่งวันนี้เป็นการรวมนะคะ ผ้าทอแบบไหมแกนฝ้ายนะคะ แต่ละผืนสวยมากๆเลยนะคะ เราจะเห็นภาพรวมดังนี้นะคะ มีอยู่ห้าผืนนะคะ สีสุดสวยจัดจ้านมากเลยนะคะ เรามาเริ่มกันที่ผืนแรกกันเลยค่ะ ผืนนี้นะคะเป็นผ้าทอสีแดงนะคะ เป็นไหมแกนฝ้ายตัดด้วยไหมสีทองนะคะ ผืนนี้ถือว่าเป็นลายยอดนิยมเลยนะคะ เพราะว่าเป็นลาย แบบเกาะล้วงนะคะ เป็นลายคลื่นภูเขานะคะ หรือว่าลายแม่น้ำบางคนก็เรียกได้หลายอย่าง ซึ่งถ้าเรามองดีๆนะคะ เอกลักษณ์ผืนนี้นะคะ จะมีการจกลายนะคะ โดยใช้ไหมสีทองนะคะ มีทั้งจกลายปลาน้อยนะคะมาน้อย ผืนนี้โดยรวมแล้วนะคะ จะเป็นสีแดงสดเลยนะคะ สีค่อนข้างที่จะจัดจ้านนะคะผืนนี้ เป็นงานทอประเภทจกลายในเกาะล้วงนะคะ ก็คือว่ามีจกซ้อนเข้าไปอีกทีนึงนะคะ สีสวยมากนะคะ ถ้าใครชอบสีสดๆนะคะ ผืนนี้บอกเลยว่าควรเก็บสะสมไว้อย่างแน่นอนค่ะ ไปดูผืนต่อไปเลยนะคะ ผืนนี้นะคะ สีจะหวานๆหน่อยนะคะ เป็นสีกลีบบัวนะคะ ผืนนี้เป็นการทอแบบจกลายและเกาะล้วงนะคะ ในผืนเดียวกันนะคะ ชื่อลายก็คือลายกาบมณีนะคะ จกลายกาบมณี แล้วก็มีเกาะล้วงด้วยด้านบนนะคะ มีการจกแมงมุมน้อยนะคะ ผืนนี้สีสวยมากเลยค่ะ หัวเป็นสีกลีบบัวนะคะ ตัดด้วยไหมสีชมพูนะคะ ดูให้มันเข้ากัน ตัวนี้ตรงตีนซิ่นนะคะ จะเป็นสีออกบานเย็นออกสีโทน สดใสนะคะ ตัวนี้สีหัวซิ่นกับตีนซิ่นนะคะ จะแตกต่างกัน ตัวนี้ไล่เฉดสีมาสวยมากเลยนะคะผืนนี้ ผืนนี้เป็นผลงานใหม่นะคะ ของปลานะคะ ถ้าสนใจก็จับจองเข้ามาได้นะคะ ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ไปต่อที่ผืนอื่นเลยนะคะ ผืนนี้นะคะ น้องกีตาร์ภูมิใจนำเสนอมากนะคะ ชอบมากเลย ผืนนี้เป็นลายเกาะหมากเหลี่ยมนะคะ เป็นรูปทรงของเลขาคณิตนะคะ จะเป็นการเกาะล้วงนะคะ เป็นเทคนิคแบบเกาะล้วงหัวสีชมพูบานเย็นตีนซิ่นสีเดียวกันเลย ตัดด้วยไหมแกนฝ้ายสีทองนะคะ สีทองกับสีชมพูบานเย็นนะคะ ผืนนี้ก็จะมีจกเล็กน้อยนะคะ สีขาวๆประปรายในผืนนะคะ ตัวนี้ ผืนนี้บอกเลยว่าเป็นงานที่ค่อนข้างละเอียดแล้วก็จะใช้เวลาทอนานกว่าผืนอื่นหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นการจกที่เราไล่ขึ้นมาทีละหนึ่งเส้นนะคะ ตัวนี้ก็คือไล่ทีละหนึ่งเส้น จะทำให้มันเป็นรูปสี่เหลี่ยม ซึ่งผ้าทอของศรีดอนชัยนะคะ ถ้าเกาะหมักเหลี่ยมก็คือเป็นหมักเหลี่ยมจริงๆเลยค่ะ ไม่มีบูดเบี้ยวเลยนะคะ อันนี้เป๊ะมากนะคะ มาดูผืนนี้นะคะ ผืนนี้บอกเลยว่าที่สุดเลยค่ะ สุดๆเลยสุดๆของความงามเลยนะคะ สีฟ้านะคะ ผืนนี้พิเศษทอจากผ้าทอเครือดำนะคะ ใช้ฝ้ายฝ้ายทอน้ำหนึ่งก็คือว่าสีจะเข้มกว่านะคะ ผืนนี้จกลายนะคะ ดอกนาคนะคะ นาคอุปกานะคะ ของแม่จินนั่นเองนะคะ ตัวนี้จะมีการใส่ไหมคำเข้าไปด้วยนะคะ วิบวับมากผืนนี้ทอแบบเต็มผืนอลังการเลยค่ะ ตรงตีนซิ่นก็จะมีดอกหมักตอมน้อยนะคะ ตัวนี้ขั้นตรงตีนซิ่น มีดอกบัวตองนะคะ ผืนนี้คือแบบ งานจองเยอะมากค่ะ ผืนนี้ถ้าสนใจก็จับจองเข้ามาได้นะคะ มีราคาพิเศษให้สำหรับ ทุกท่านที่จับจองนะคะ แล้วก็อันนี้อีกผืนหนึ่งนะคะ ผืนสุดท้าย ผืนนี้จะคล้ายๆกับผืนแรกเลยนะคะ ผืนลายภูเขานะคะ ผืนนี้เป็นลายจกมาน้อยปลาน้อยเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คืองานสั่งทอค่ะ สีสดๆเลย ทั้งหมดนี้นะคะ เป็นงานสั่งทอทั้งหมดของแม่จินนะคะ หากลูกค้านะคะ สนใจชอบสีแนวไหนนะคะ ก็สามารถสั่งทอในเพจไทลื้อได้เลยนะคะ เพราะว่าผลงานเหล่านี้คือลูกค้าสั่งทอมาสั่งทอสีพิเศษสีตามแบบทอได้หมดเลยค่ะ สนใจแบบไหนก็สอบถามรายละเอียดได้นะคะสำหรับวันนี้น้องกีตาร์ขอฝากผ้าทอผืนสวยเหล่านี้นะคะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านด้วยนะคะ ถ้าถูกใจอย่าลืมน้องกีตาร์นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ